สวัสดีค่ะ วันนี้มีของอร่อยมาฝาก นี่เลย ทุเรียน กาแฟทุเรียน อร่อยมากเซอร์ไพรส์มากว่ากลิ่นนี่เหมือนอย่างนี้เลย เขาได้มาแบบเนี้ย12 ถุง ถุงเนี้ย3 ปอนด์ 3 ปอนด์กว่า แต่ อยากให้เป็นของคนไทยมากกว่าเนี่ยเป็นของมาเลเซีย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ เป็นไอเดียนะคะ คนไทยที่มีทุเรียน และขายไม่หมดทำเป็นผงทำกาแฟนะคะ คนที่อยู่ต่างประเทศอย่างดิฉัน ไม่มีทุเรียนกินนะคะ ได้แค่กลิ่นก็ ชื่นใจแล้ว นะ ทำขึ้นมา เดี๋ยวจะเป็นลูกค้าให้นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุเรียนนะทำขึ้นมานะคะ เขาไปทำยังไงไม่รู้แต่ว่ามันเป็นผงอะ่ะ คิดว่าคุณก็คงทำได้นะ ชอบมากเลย เดี๋ยวจะชงให้ดู อ่ะ ตัดเมื่อกี้ลืมให้ดูเนี่ย ได้เยอะนะดูแต่เนี่ย หน้าตาก็ประมาณเนี้ย คุณเอ๋ย มันหอมอ่ะ หอมกรุ่นเลย ตรงสารไหม กินทุเรียนของจริงไม่ได้ก็ต้องเป็นเอาแบบเป็นผงนี่แหละ เห็นไหม จบ แค่นี้จบ นี่ไง ได้ละ โอ้เอียงไม่ได้นะ แต่มันหอมมากเลย โอ้ กาแฟทุเรียนนี่มัน ช่างมันเป็นสวรรค์บนดินจริงๆ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ เอาไอเดียมาฝากเฉยๆ เพื่อบ้านเรามีทุเรียนหรืออะไรที่ว่า เหลือใช้เนาะลองมาทำดูดัดแปลง โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปชิมกาแฟก่อน